สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thejeemonster นะครับผมในวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกรอบรูปนะครับของผมเองนะครับที่ผมสั่งทำจาก BIG Camera นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับว่าผมสั่งทำที่ร้านนะครับผมว่ากรอบรูปเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปลองดูคุณภาพแล้วกันนะครับตัวนี้ขนาดนะครับอยู่ที่ สิบหก สิบหกคูณยี่สิบ นะครับผมซื้อมาในราคาอ่ะเดี๋ยวบอกอีกทีตอนท้ายแล้วกันนะครับราคาเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก็วันนี้วันที่เอ่อสิบห้ามกรานะครับก็ทาง BIG Camera เขาก็ทักไลน์มาบอกนะครับว่าสินค้านะครับมาถึงที่ศูนย์แล้วนะครับอันนี้คือเขาน่าจะส่งมาจากที่ศูนย์ใหญ่ของ BIG Camera หรือเปล่านะครับที่กรุงเทพผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็อันนี้คือเขาส่งมา ดีนะครับห่อหีบห่อบรรจุมาดีนะครับผมก็อันนี้ผมออกฉีกออกออกไปแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นถือว่าสวยงามโดยทีเดียวนะครับผม ใครสนใจก็ลองทักไปที่ BIG Camera ได้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ปรับมุมกล้องให้เป็นเลนส์ linear นะครับผมจะได้เห็นขนาดภาพที่แท้จริงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองเปิดไปพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้ข้างในก็จะมี เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ห่ออีกชั้นหนึ่งกระดาษซีลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูดูข้างในเลยแล้วกัน โอเคครับผมและนี่ก็คือภาพจริงนะครับผม จาก BIG Camera นะครับให้เครดิตเขาหน่อยนะครับผมก็ ผลงานโอเคครับชัดเจนนะครับ แหมโคตรหล่อเลยครับผม และเธอคนนี้ก็โคตรสวยนะฮะ อ่าส่วนไอ้ภาพเนี่ยครับผมเป็นคน ทำ Photoshop เองทั้งหมดนะครับผม ก็เขาแค่เป็นคนปริ้นมาเท่านั้นเองนะครับ โอเค ด้านข้าง งานเก็บเรียบร้อยครับผมด้านบนมี โลโก้ Image Plus by Big Camera นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็มี เอาไว้ให้แขวน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหลัง โอเคครับ สวยครับผมตัวหนังสือ นะครับ แม่นยำครับผม congratulation นะครับ โอเค รักมากนะ ชาวละแอไอบีโดโดนะครับผม โอเคครับ ประทับใจนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราบอกราคาแล้วกันนะครับ อันนี้ขนาด สิบหกคูณยี่สิบ นะครับผม เอ่ออยู่ราคาอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อย พันสามร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม จริงๆ น่าจะประมาณ พันห้าร้อย นะครับ อันนี้ผมเขาให้แบบก็เรียกอะไรคูปองส่วนลดไป สองร้อย บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็น ของขวัญนะครับ ให้กับคุณพยาบาลนะครับ เพิ่งจบใหม่นะครับผม อันนี้ก็ ทหารอดีตทหารนะครับ ปัจจุบันนะครับ เป็นคนขับแก๊ปนะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็ถือว่าราคา ค่อนข้าง ไม่แพงนะครับ เทียบกับคุณภาพที่เขาทำก็โอเคนะครับผม แต่อันนี้ราคาถ้าเขาให้ถ้าให้เขาทำ Photoshop ด้วยแบบนี้ก็ไม่น่าจะคิดราคาเพิ่มหรือเปล่านะ อันนี้ผมทำแบบ Photoshop มาเองนะครับทำเองทุกอย่างทั้งสีอะไรแบบนี้ ฟอนต์ทำเองทุกอย่างครับนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชื่นชอบการรีวิว กรอบรูปแบบนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้มันเป็น ผ้าแบบผ้าพลาสติกนะครับ ก็น่าจะไม่ซีดนะครับผมจากผมที่ผมตัดสินใจ ไปทำที่ Big Camera นะครับ ก็เนื่องจาก พี่สาวผมได้ไปซื้อกล้องนะครับ จากร้านนี้ครับผมเขาก็ทำให้ฟรีเนาะแล้วก็มันผ่านไปหลายปีประมาณ สามสี่ ปีนะครับ กรอบรูปมันก็ยังไม่ซีดเนาะผมก็เลย อยากไปทำดูบ้างนะครับ ผมก็ไว้ใจ Big Camera นะครับโฆษณาให้เขานิดนึงแล้วกัน โอเค ถ้าใครที่ชอบ คลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ ยินดีตอบคำถามทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย